รายละเอียดกันในช่วงข่าวนะครับแต่ว่าข่าวแรกวันนี้พาไปดูเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องมะเร็งกันก่อนนะครับสถาบันมะเร็งแห่งชาติร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคปีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านนายแพทย์ผู้ชงชื่นชมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีส่องกล้องโคโลโนสโคปีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และเพื่อให้ประชาชนอายุ 45 ปีถึง 70 ปีที่มีผลของการ Fit Test Profit นะครับ Positive ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคปีเพื่อค้นหาและรักษาโรคในระยะเริ่มต้นได้อย่างทันท่วงทีเพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอปัวและอำเภอใกล้เคียงมีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
กิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะแพทย์จิตอาสาจากเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศได้ร่วมมือกันออกร่วมโรงทานและให้บริการผู้มารับบริการซึ่งโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีการส่องกล้องโคโลนอสโคปีนะคะเฉลิมพระเกียรติถือว่าเป็นการยกระดับการแพทย์และการสาธารณสุขเพิ่มการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพในพื้นที่ที่ห่างไกลเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนค่ะ
ครับก็เป็นบริการทางการแพทย์นะครับช่วยเหลือในเรื่องของการป้องกัน